โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่ ได้ออกมาตรการเพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน และลดการแพร่เชื้อโรค เพื่อให้โรงเรียนปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกวันก่อนเข้าสู่ประตูโรงเรียน นักเรียนต้องเข้าแถวทำความเคารพคุณครู และผ่านจุดคัดกรองวัดไข้ จากนั้นล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ ณ จุดที่โรงเรียนได้ให้บริการ นักเรียนทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยมาโรงเรียน ทุกกิจกรรมต้องมีระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนเด็กเล็กจะมีครูดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน ตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อปลอดภัยห่างไกลเชื้อโรคโควิด สิบเก้า กิจกรรมหลังจากรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนทุกคนจะต้องเข้าแถวเพื่อทำความสะอาดถาดอาหารของตนเอง ขั้นตอนการล้างถาดอาหาร หนึ่ง เก็บกวาดเศษอาหารในถาดทิ้งลงถังขยะก่อนล้าง สอง ล้างเศษอาหารด้วยน้ำเปล่าหนึ่งครั้ง สาม ล้างถาดด้วยน้ำยาล้างจาน และขั้นตอนสุดท้าย ล้างถาดด้วยน้ำเปล่าอีกสามครั้ง เพื่อล้างน้ำยาล้างจานให้หมด อัตลักษณ์ของโรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่คือ ไหว้งามยามพบกัน การไหว้บุคคลทั่วไปหรือผู้มีอาวุโสกว่าเล็กน้อย วิธีการไหว้ที่ถูกต้อง
ประนมมือโดยยกมือทั้งสองขึ้นประกบกันตั้งเป็นกระพุ่ม มือประนมไว้ระหว่างอก ให้ปลายมือตั้งขึ้น นิ้วมือทุกนิ้วแนบชิดติดกัน ข้อศอกทั้งสองแนบชิดชายโครง ผู้ชายให้ยืนตัวตรงค้อมตัวลงพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ผู้หญิงเมื่อยืนไหว้ให้ถอยเท้าใดเท้าหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อย พร้อมกับย่อตัวยกมือขึ้นไหว้